เรื่องซากศาลสุดหลอน ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งลี้ลับ ไม่ว่าจะเป็นใครเชื้อชาติไหน ก็ต้องมีเรื่องเล่าหลอนๆ ชวนให้ขนหัวลุกกันทั้งนั้น เช่นเดียวกับเรื่องราวของที่ชายคนหนึ่งได้ไปเจอมา เขาเป็นพนักงานออฟฟิศที่ปกติจะเลิกงานห้าโมงเย็นทุกวัน และทุกครั้งที่เลิกงาน เขาก็จะเดินกลับบ้าน โดยต้องเดินผ่านซากศาลร้างแห่งหนึ่งเป็นประจำ แต่ด้วยความที่เดินกลับเวลานั้น มันยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ก็เลยดูไม่น่ากลัวมากนัก แต่มีอยู่วันหนึ่ง เขาอยู่ทำงานจนดึก จึงทำให้เขากลับถึงบ้านค่อนข้างช้า และด้วยช่วงเวลาที่มันดึกมาก บริเวณทางผ่านที่เป็นช่วงของศาลร้าง มันก็เลยไม่มีคนเดินไปมาแล้ว จนบรรยากาศรอบๆนั้นดูเงียบ และวังเวงมาก ในช่วงที่เดินผ่านซากศาลร้างนั้น เขาก็เปิดเพลงเสียบหูฟังไปเรื่อยๆ จนมาถึงช่วงกลางศาล อยู่ๆ เพลงที่เปิดฟังก็ดับไป และเสียงในหูฟังก็กลายเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ด้วยน้ำเสียงสุดแสนจะเยือกเย็น และดูทรมานมาก ตอนนั้นเขาตกใจจึงรีบหยิบโทรศัพท์มาดู จนเพลงกลับมาเล่นตามปกติ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้เขารู้สึกกลัวนิดๆ เขาจึงปิดเพลง เรารีบเดินจ้ำอย่างรวดเร็ว แต่พอเดินไปได้อีกพักหนึ่ง ก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ บนเสียงร้องไห้ดังขึ้นมาจากข้างหลัง แต่เขาก็พยายามจะไม่สนใจ และเดินต่อไปเรื่อยๆ จนเสียงมันดังขึ้นชัดเหมือนกับเจ้าของเสียงนั้น เริ่มตะโกนใส่เขาว่าช่วยด้วย เขาจึงหยุดเดิน พร้อมทั้งกลืนน้ำลายเบาๆ ก่อนที่จะค่อยๆหันกลับไปมอง และพอเขาหันกลับไปปุ๊บ มันก็ทำให้เขาตาค้าง เพราะสิ่งที่เขาเห็นตอนนี้ก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ริมทางเดิน ในลักษณะที่คอเกือบขาด จนคอเอียงตกมาที่ไหล่ แถมตามเสื้อผ้าและร่างกายของเธอ ก็มีเลือดเต็มไปหมด ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้ น้ำตาไหลเป็นสายเลือดพร้อมพูดว่าช่วยด้วยช่วยด้วยตลอดเวลา ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้ามาหาเขาแบบช้าๆ แต่ในช่วงที่เธอทิ้งน้ำหนักตัวเดิน หัวที่เกือบขาดนั้น ก็หลุดจนกลิ้งไปมากลางถนน ก่อนที่ร่างนั้นจะคลานลงที่พื้น เพื่อพยายามคลำหาหัวของตัวเอง ซึ่งภาพสุดสยองที่เขาพบเจอนั้น มันทำให้เขาถึงกับยืนฉี่ราด และแหกปากร้องดังลั่น จากนั้นเขาก็รีบหันหน้าหนี และวิ่งแบบไม่สนใจอะไรอีกเลยจนกระทั่งเขาวิ่งไปเจอคนที่กำลังเดินผ่านไปมา เขาก็ร้องขอความช่วยเหลือ พร้อมทั้งชี้กลับไปทางศาลร้างนั้น ก่อนจะพูดจารัวๆ จนคนแถวนั้นก็พอจะเดาออกว่าเขาไปเจอกับอะไรมา คนพวกนั้นจึงบอกให้เขาเดินออกมาให้ไกลจากตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะถามเขาว่าเจอวิญญาณผู้หญิงใช่ไหม เขาก็ทำได้แค่พยักหน้าเบาๆ เพราะสภาพของเขาตอนนี้ยังคงหวาดกลัวอยู่มาก ชาวบ้านจึงได้เล่าต่อว่าซากศาลเจ้าโดเรโดสถานที่แห่งนี้ในอดีตเคยเป็นศาลเจ้าที่อยู่ใจกลางสวนสาธารณะโอตุคายามะ และจากตำนานความเฮี้ยนที่เล่าขานเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม มีสาวใหญ่รายหนึ่งถูกฆ่าตายที่นี่ จนกลายเป็นวิญญาณที่คอยหลอกหลอนผู้คนที่เดินผ่านไปมานับไม่ถ้วน และอีกสิบปีถัดมาก็เป็นคราวชะตาขาดของหญิงสาวอีกคนที่ถูกฆ่าโดยอาจารย์ของเธอ หลังจากที่ทั้งคู่คบหากันในลักษณะชู้สาว แล้วเกิดทะเลาะกันจนนำมาสู่ความตาย และพอตกกลางคืน คนที่เดินผ่านไปผ่านมาต่างพูดเหมือนกันว่า เขามักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ดังออกมาจากซากศาลเจ้าที่ถูกทำลายไปแล้ว หรือบางคนเคยเจอผู้หญิงเดินออกมาจากซากศาลเพื่อออกมาขอความช่วยเหลือก็มี ซึ่งพอได้ฟังแบบนั้น มันก็ทำให้เขากลัวหนักมากกว่าเดิม กลัวจนไม่คิดจะเดินผ่านทางนั้นในช่วงดึกๆอีกเลย